โคกระเบือทั้งอันโคกเจริญ เมื่อนี้ควายมีจักตัวบ่นี่รถเวียดนามกับเขามา เวียดหรือเวียดนามเสือบ่ล่ะ ย่านเมียนอยู่พี่น้อง ทราบว่าไดได้ควายเวียดนามซื้อไว้ไว้เลย พอเวียดนามมาหาซื้อเบิด
นะให้ควายเนี่ยตัวนี้
ใช่ล่ะ
นี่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 เอกลักษณ์ควายไทย
ยังจักตัวละควายมัน
เออได้เบิดเลย
โอ้ เนาะเอกลักษณ์
ลูกบะเก้าใจเล่น
ลูกเก่าใจเลื่น
เออหน้าแต้มแก้มจ้ำ
อืม เนาะ
ขวนให้ ลุยละหยุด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 เออนี่เห็นบ่
อืมหยุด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  สูงเท่าไรความสูง
ไว้ร้อยเศร้าห้า
ร้อยเศร้าห้า
เออ
ลูก
เอกลักษณ์หน้าแต้มแก้มจ้ำ
หน้าแต้มแจ่มจำเนาะ
เออ แมงผีเสื้อจับตา
จับ
เออปากคาบแก้ว
บ่
ขวนให้
ขวัญดีมันบ่
เออขวนดี
ขวัญดี
เออ
เท่าใดราคาเพิ่น
อีนี่ลูกว่ากันห้วยแพงอยู่เด้อีนี่
บ่
ลูกมีตระกูลมันอยากแพงอยู่เด้
โอ้มันงามเนาะ
ลูกมีเสื้อสายน่ะ
เท่าใดราคาเพิ่น
ห้วย บ้าไว้บ้าไว้เศร้าสองเด้หัวหน้า
ว่าไว้นั่นเศร้าสอง
เออ ลูกบ่เก้าเจริญค่าผสมนี่ห้าพันเด้หัวหน้าเลย
โอ้ค่าสมหาพันพุ่นอ่ะ
เออ
เศร้าสองเศร้าสองพี่น้อง
บ้าเออ เสาสองควรดีพ่อมนี่ลูกบ่เก้าดีเออควรเลี้ยง
เป็นควายเลี้ยงเนาะ ควายเลี้ยงราคานี่ยังต่อได้อีกอยู่
เออ ตัวประคอข้อประเข็งเด้อ
บ่เบอร์เฮาเบอร์ไหนละบัดนี่
เออ ห่วย มันจีจำว่าได้บ่บัดเนี่ยโอ้
มาเบอร์มา โว้ยมันดุนเนาะมันลืม
ยมันโดนเลย
บ่เห็นกันดนละโอ้ยลืมไป
เออบ่เห็นกันเลย
ศูนย์หกห้า
เออ
สามหนึ่งหก หกห้าศูนย์สามแม่นบ่
เออหกห้าหกสาม
เออแม่นเลยพี่น้องพ่อบุญชูบุญชูบุญชู
ครับผมคุณชู ขายแล้วอีหนึ่งมีกิน
เนาะผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ
สนใจลูกบะเก้าจะเลื่อนเนี่ยเห็นบอกเห็นบ่
ได้ควายเลี้ยงก็ โทรเข้ามาเลยพี่น้อง มาโอ้ลูกคืองามแท้ ขาวจนพ้นลูกมันแม่ โอ้แม่ลูกแรกลูกบอกหยังคือขาวดีแท้
โอ้ยจักผมก็ลืมซื้อพอมันซะ
เนาะแต่ว่ามีพออยู่ มันสูงหลายไปเลยแม่นี่
ร้อยสามเจ็ด
ขึ้นว่าร้อยสามสิบเจ็ดควายเลี้ยงเนาะ ควายเลี้ยงลูกแรก
มันโมเมนเลี้ยงของหัวหน้าเอ้ยมันจอยโพด
บ่ บ่เอาไปเลี้ยงแล้วนะ
เออเอาไปเลี้ยงแม่นบอก
เนาะ เอาไปเลี้ยงได้อยู่พี่น้องร้อยสามสิบเจ็ดความสูง ลูกแรกลูกตัวแรกราคาอยู่ที่
เปิดสามสาม
สามหมื่นสามพันอ๋อพี่น้องสามหมื่นสามพัน ราคาต่อรองได้เนาะมาจากตัวแล้ว มาจากตัว
มา
ตัวเดียวนี่ขายเบิดล่ะ
ยังอยู่เท่านี้ล่ะ
โอ้ยังฮอนี่พี่น้องห้อยสมดีเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปด
สี่สองหนึ่งสาม
สี่สองหนึ่งสามพี่น้องผู้ใดสนใจละโทรเข้ามาด่วนๆเด้อพี่น้องเด้อขายแล้วบ่
ตลอดยี่สิบสี่
พี่น้องบ่เห็นเจ้าของเขาเจ้า เจ้าของบ่อยู่พี่น้องเวียด แม่ลูกขาวจนโพนอยู่ ลูกตัวทก เอาไผละหำค่อยไผ พอกวลิต เพิ่นจักบาทซื้อแล้วบ่นี่ จักบาทราคามัน โอ้ห้องอีพ่อเลยห้องห้อยค่ำบ่ ห่างค่ำขั้วเจ้าบ่
ยังยังยังครับยังไม่ได้ซื้อเพิ่นครับพ่อ
โอ้คือบ่ซื้อสัน
เพิ่นเพิ่นแพงแพงโพด
เพิ่นว่าแพงโพด
แพง
โอ้ย
ครับพ่อ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นห้องหลายไปไหนล่ะ
เพิ่นเพิ่นห้องสามหมื่นผมให้สองหมื่นห้า
ห้อง โอ้ยังเหลือ
เพิ่นจะได้สองหมื่นหก
บ่ค่ากันมือพันเดียวเนาะ
ครับพ่อ พันเดียวครับค่ากันพันเดียวผมก็เริ่มย่านเพิ่นแล้วล่ะ
โอ้นี่
เออผมผมให้แล้วได้แจ้งมาแจ้งมาบัดจ้อยจ้อยลูกมันก็น้อยนะพ่อ
บัด บ่ โอ้ได้ยักตัวมือในห่างค่ำ
ได้ได้ได้สิบแล้วล่ะ
ได้สิบแล้วเนาะ
ครับยังยังยังบ่เต็มรถอยู่
โอ้ยังอยู่
เดี๋ยวอีกอยู่
สิบสามห้าร้อยบ่ซ้ำนี่ โอ้ราคาห้องหรือราคาขาย ห้องไว้ซื้อๆเนาะ โอ้นี่พี่น้องมันมาสิบสามห้าร้อย
สร้างอุดร
ลูกสร้างบ่นี่
สร้างอุดร
โอ้บ่แม่นสร้างสุรินทร์เนาะสร้างอุดรพี่น้อง เพิ่นว่าลูกสร้างอุดรมาซั่น สิบสามห้าร้อยราคาต่อได้
เขาจนพูน
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์แปด
สี่ศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
โอ้หนึ่งศูนย์แปด
สี่เจ็ดศูนย์หนึ่ง
สี่เจ็ดศูนย์หนึ่ง
พ่อจื้อได้นะ
โอ้ยจื้อจังไดห้องเบอร์เจ้าของเนาะเสียผู้อื่นจื้อจังไดปิดท้ายรถเหรอคือบ่มีหัว
นี่เลย
ปิดท้ายเลย
ปิดท้ายเลย
โอ้บ่ได้เวียดบ่ได้ควายหมดนี่พี่น้อง <laughs> คนละเจ้าบ่ฟังนี่ห้องไฟซื้อซั่นนี่
หน้าโมดูนี่มั้ง
โอ้คันนี้ก็เวียดมีอยู่พี่น้องมันบ่ได้ได้อยู่แต่เขาเจ้าบ่ได้บ่หลาย เอาไปลงพอพันว่าซั่น
นะ
คือโฟนสีเหรอ
พอพันเนี่ย
คนซื้อขายกันแล้ว
ห้องไผ
โว้ยเก้าพันก็จะตายบนจุนี่
อืม
ซื้อแสนกับสามพันน่ะเจ้าสิ
แสนกับสามพัน
หนึ่งสองนี่ สี่ สามนี่สี่ตัวนั่นน่ะ
เอา โอ้คือโฟคือโฟนสิ
บ่ตัวนี้ลงพอพัน ลงได้กุยแบงคือเก่านั่นแหละ บ่หลวงพ่อพันกับแบ่งกันเองสามสิบเท่าไรนี่ โอ้
ซื้อเจ้าบาทละ
ย ซื้อสี่ตัวหนึ่ง
สี่ตัวเจ้าบาท
ตัวนี้ต้อง เอาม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 า บ่บ่ว่าบ่ได้มือนี่
ก็จะไปลงบ่ได้ของบ่ได้ของ มันบ่มีของได้ของสี่ตัว
นี่นายผมก็ซื้อเต็ม
ได้สี่ตัว เออนั่นดิเอาไปกินนอกซะก่อนเอามาขึ้น
หาสิแตกกินหยังมึงอ้วน
<laughs>
เป็นจังไดบาดนี้
เออ โอ้ยควายบ่มีพี่น้องมื้อนี้ควายเบิด เนาะเบิดควายเลยดิ มันเป่ามาไปมามันเบิดเด้พี่น้อง เวียดก็ได้บ่หลายพี่น้องได้ผู้ละสี่ตัวห้าตัวนึงมันควายมันเบิดเลยดิ อืม อันเด้ เต็ม บ่เต็มรถเพิ่นว่า เวียดได้หน่อยตัว
เอาผมซื้อไปตัวนึงไปนี่เอาสามพันไปตัวนี้ไป
นี่พี่น้องฟังนี่ก็
ไป ขายให้
โอ้ไม่ได้เต็มรถติ
คือบ่บ่บ่แท้
โอ้
แล้วมันมีเจ้าของแล้ว
เขาเจ้าซื้อแล้วบ่
บ้าน
โอ้เขาเจ้าซื้อกันเบิดเลยพี่น้องมื้อนี้
ว่ามันมีแต่เลข
เนาะ เขาเจ้าซื้อกันเบิดเลยดิ งัวควายมื้อนี้หน่อยพี่น้อง เวียดก็ได้ควายผู้ละตัวสองตัวนึงบ่ได้หลายควายมันบ่หลาย ควายเข้ามามันก็บ่หลายพี่น้องมันเบิดแล้ว
หมื่นหนึ่งมั้นี่
มือหนึ่ง
เออซ้ำนี่
โอ้ โอ้
มักตัวนี้มันสิบอก
สี่ตัวขาย
แกไปเฮ็ดพอพันธุ์น้ำแท่นงัวน้ำงัวน้ำหยังเนาะ
โอ้ยได้กันแล้วเนาะเฮ็ดพ่อพันธุ์เนาะ
งานมึงลูก
เขาเปิดเขามันเปิดดีเลย
ไว้ซื้อมันขึ้นสินี่
หน้าเอิก
เอา
หน้าท้อง
ว้าย แม่คนเก่า
นี่พี่น้องเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้แต่ว่าเวียดซื้อเอาแล้ว คันตกมือเวียดแล้วเขาจะบ่ขายเด้
ก็ขายขึ้นให้
บ่เหลว
นี่ดิตัวมันซื้อ
ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เนาะ พ่อพันธุ์ได้ได้หนามันก็ได้เลย
ว่าซากิ
ฮะ
<laughs> คาวาซากิ
สี่ตัวสองหมื่นห้า
ว่าตีตัวแสนหนึ่ง
บ่
แสนสามพัน
แสนสามพันมันถึกตัวจักบาทอ่ะ
ไม่เอาครับ นั่นแม่ม่านก็จะออกลูกแล้วนะ
แม่นี่ก็ขายแล้วเวียดแล้ว เขาเจ้าซื้อสี่ตัวแสนสามพันนี่พี่น้อง
ตัวนั้นก็ขายแล้วตัวนั้นขายสิบเก้า
พวกนี้ตัวบอกใหญ่หนึ่ง สี่ตัว นั่นอีกตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่งนั่น บ่มันคือโดดอยู่ป่ะ เนาะ โดด มือเนี่ยบ่หลายมันแน่นเนาะนี่ตัวแน่นเนาะ
เอาขึ้นนั่นละบ่เอาลง
ไปไป ไปขึ้นไปมันบ่ได้หลายมือเดี๋ยวค่อยบ่ฮอดสิบตัว นี่ตัวแน่นๆ
เอาตัวนี้มาห้องคอ
แน่นๆเลย
ไปตัวนี้ห้องคอกันคนน่ะ
ไป ทึบ ขึ้นไปขึ้นไป อืม ฮอดเศร้าบ่ตัวนี้ ฮอด บ่ฮอดตัวหลังฮอดเนาะตัวหลังนี่ฮอดสามเศร้าสามห้วย เศร้าสามมาสั่นพี่น้องมึงเลยไหม ฮะ
เข้าสามผม
เศร้าสาม
นี่แหละเนี่ย
โอ้เบิ่งโลดพี่น้อง ตัวละเศร้าสามพี่น้องบักใหญ่ เขาก็ตาก เอาขึ้นมาไป หอยเวียดนามมาซื้อทั้งพี่น้องตลาดโคกเจริญก็ได้หลายตัวอยู่ แต่ว่าทำบ่หลายคือแต่เก่าแต่เก่าน่ะ แต่มาเป็น เป็นเงิน เศร้าพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวได้นิดเดียว นี่แม่หนึ่งพี่น้องบักใหญ่เลยฮอด นี่บักเทิกหนึ่งก็เทิกใหญ่ ตัวละสามหมื่นอยู่แล้วหมื่นสามหมื่นกว่าอยู่ มันตัวใหญ่พี่น้อง ฮอดสามหมื่นบ่นี่ น่าจะฮอดเนาะ ฮะ สี่หมื่นกว่า อ้าวเห็นวัวควายแม่มาจากไปหาควายแม่พุ่นไปหาเวียดนามพุ่น ไปเซิ่งที่เวียดนามพุ่นก็จะจัดงัวแม่ให้ควายแม่ให้ไปขึ้นไป สี่หมื่นกว่าตัวนี้พี่น้อง
อยู่บ่จะว่า
ซื้อบ่หรือขาย
ขาย
ขายสิบเก้า
บ่ได้มันซื้อนะ
โอ้ขายไปพิษณุโลกสิบเก้า ห่วย
ถือบ่จะว่า
เนาะ
เนาะ
หมื่นเก้าพันแม่กับลูกพี่น้องเพิ่นขาย ขายไปพิษณุโลกว่าซั่น พิษณุโลกไปไปส่งเพิ่น
ขายเป็นเบียร์แดง
สิบเก้าสิบเก้าว่าแม่ลูกว่าซั่นลูกแรกมันบ่
ลูกตัวสองครับ
เพิ่นว่าลูกสอง
สามในท้องสามเดือนแล้ว
โอ้แม่ก็มาแล้วเนาะ
ประมาณสามเดือนครับ
ลูกตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ครับ
ควายลูกสองตัวเพิ่นว่าม่านในสามเดือนแล้วแม่สูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อยสามสิบสามครับ
ร้อยสามสิบสามพี่น้องราคาเปิดไว้หลายไปเลย
เก้าสามห้าร้อย
สองหมื่นสามพันห้าร้อยเนาะ
ครับผม
ราคาห้อง
ครับ
ทั้งจิตต่อได้อีกเนาะ
ส่งร้อยโลครับ
เพิ่นว่าส่งฟรีร้อยโลเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งสองสองหก
หนึ่งสองสองหกด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงพี่น้องโทรเข้ามาเลย เป็นแม่ลูก
ผู้ครับ
ราคาเศร้าสามเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้อง ควาย สายบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้องแต่ว่าลูกมันดีอยู่ลูกมุกดีอยู่ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โทรเข้ามาเลย พอดีได้เครื่องรถ บ่เต็มรถพี่น้อง ประมาณเครื่องรถนี่แหละ แต่แต่ว่ามื้อนี้แต่ว่าควายเพิ่นมีตัวอ้วนเด้ ได้หน่อยอยู่ครับมีแต่ควายอ้วนบ่มีควายจ่อย พี่น้องกำลังขึ้นอยู่ใกล้สิเต็มแล้วแต่ว่าบ่เต็มรถดอกจะได้ประมาณเครื่อง เพราะว่ามันบ่หลายนอกเอางัวใส่ก็คือสิเต็มคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง มันควายบ่หลายมื้อนี้แต่ว่ามันก็ได้ตัวงามๆอยู่มื้อนี้ควายบ่หลายแต่ว่าได้ควายงาม มีแต่ตัวงามควายเถิก ตัวนั้นเขาเจ้าจูงกลับไปเลยซื้อขึ้นไปเป็นพ่อพันธุ์เด้